ซีคอนบางแค เขาเล่นใหญ่สำหรับท่านที่ต้องการออกมา hang out กันในปรากฏการณ์แห่งความหลอน แบบครบเครื่องเรื่องความสยองขวัญ ที่จะปลุกทุกโสตประสาทของท่าน ให้มาสัมผัสกันแบบใกล้ชิด ที่งาน The Shock เล่า เล่น หลอน ของพี่ป๋องกพลทองพลับ พบกับ ห้า บ้านผีสุดสะพรึง ตั้งแต่ห้องเตียงรวมที่คนตายยังไม่ไป ตึกหลอนที่เสียงเรียกมาจากที่ไม่มีใครอยู่ ป่าช้า ยายสปีด จอมขมังเวท แบบครบทุกอารมณ์สยองกันได้ที่นี่ นอกจากความหลอนสุดขีดแล้ว ก็ยังมีกิจกรรมให้เพลิดเพลินอีกเพียบ ทั้งโซน Exhibition ฟังเรื่องเล่าสดจากดีเจและเจ้าของเรื่องจริง พร้อมช็อปสินค้าสุด Exclusive จาก The Shock และอิ่มอร่อยไปกับข้าวต้มผี รวมถึงเมนูเด็ดจากร้านดังมากมาย บรรยากาศทั้งน่ากลัว ทั้งสนุก ทั้งอร่อย ครบจบในงานเดียว ที่ซีคอนสแควร์บางแค ถ้ากล้าก็ให้รีบมากันเลยนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึง สอง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นนะจ๊ะ